ทำกับข้าวไว้ให้ลูกดีกว่า ลูกฉันคงหิวแย่ มีนกินข้าวลูก
แม่จะเรียกทำไมนักหนาเนี่ยคนกำลังจะนอน แม่ไม่ต้องช่วยหนูนะไอ้ลูกคนจนบ้านนั้นนะเมื่อกี้เนี่ยมันมองหน้าหนูไม่ต้องช่วยหนูนะ
บ้า มันมองแกเหรอ เดี๋ยวแม่ไปจัดการมันเอง
ใช่แล้วแม่
แม่ได้แล้วครับ
ได้อะไรมาบ้างจ้าลูก
มีมะนาวกับชะอมครับ
อ๋อ เก็บไว้ตรงนี้แหละ นี่ลูกแม่เอาน้ำมาให้
อื้อหือน้ำอะไรเหรอครับแม่
น้ำสมุนไพรที่โควิดระบาดหนัก เราต้องดูแลตัวเองด้วยน้ำสมุนไพรบ้านเราไงลูก
อ๋อครับแม่
แต่งตัวเสร็จยังลูก เราจะไปบ้านไอ้ลูกคนจนนั่นกัน
เสร็จแล้วค่ะแม่ไป
ไป ไหน ใครหน้าไหนมันมองลูกฉัน ไอ้คนจนเนี้ยเหรอ
แม่ไอ้คนเนี้ยไอ้คนเนี้ยไอ้คนจนคนนี้นี่แหละที่มองหน้าหนู
นี่กินน้ำอะไรกัน
นี่ครับแม่
ก็น้ำสมุนไพรไงคะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่กินกันหรอกนะน้ำสมุนไพรเขากินแต่น้ำแร่
แม่ก็จนยังจะมองหน้าฉันอีก
แม่ครับ ทำไมเขาต้องมาบ้านเราจนด้วยครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ถึงบ้านเราจนเราก็รวยน้ำใจไปเราเตรียมของไปนากันดีกว่า
ไปครับ
ไปลูก
ไปครับแม่
แม่ค่ะหนูอยากกินไก่ทอดค่ะแม่พาหนูไปซื้อที่ตลาดด้วยไหมคะ
ไปลูก
แม่ไม่ใส่แมสไปหรอคะ
ใส่ทำไมแม่ไม่กลัวโควิดนะ
แต่มันจะดีเหรอคะเราไม่ใส่ไป
ดีมากๆเลิกไป
งั้นไปกันเลยค่ะ
ไอ้ลูกไปกินไก่กัน
ไปค่ะแม่
ไปลูกกินข้าวกัน
ฮ่า ร้อนจังครับแม่
นี่ลูกแม่นำสมุนไพรมาให้จะได้หายเหนื่อย
เรามากินข้าวกันต่อกินเลยไหมแม่
ได้ลูกเดี๋ยวแม่เทไว้ให้ ไปลูก
ไปครับแม่
พ่ออาบน้ำ
เติ้ลไปทำงานบ้านเราไหม
ไปแต่รอแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
แม่ครับผมขอไปทำงานบ้านเพื่อนได้ไหมครับ
ได้สิลูกแต่ต้องใส่แมสไปนะลูก
ได้ครับ
เราต้องล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะลูก
เดี๋ยว4 โมงเย็นผมกลับนะครับ
จ้าลูก
ขอบคุณครับ ไปทำงานกัน
แม่คะสวัสดีค่ะ
แม่ไปแล้วครับ
จ้า
หนักมากเลย แม่คะหนูรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เพลียมากเลยหนูขอเข้าไปนอนนะคะ
โอเคจ้ะ เอาไก่ไปให้ลูกดีกว่า น่าจะหิวน่าดู
แม่หนูรู้สึก
เป็นอะไรอ่ะลูก
ไม่สบายมากเลยค่ะ
ทำไมตัวร้อนจัง
เจ็บคอมากเลยค่ะแม่
เดี๋ยวแม่ไปหายามาให้กินนะลูก
ค่ะ
ลูก หาลูก38องศาเลยเหรอกินยาก่อนนะลูก
แม่หนูไม่มีแรงเลยค่ะ
ลูกฉันจะเป็นยังไงบ้างนะป่านนี้ยังไม่ตื่นเลย ลูก ลูก ลูกเป็นอะไร ทำไมลูกไม่ตื่น ช่วยลูกฉันด้วย ช่วยด้วยช่วยลูกฉันด้วยลูกฉันด้วย ที่ไหนก็บอก ช่วยลูกใครแน่ใครก็ได้ ช่วยลูก
แม่ครับ แม่ครับ ผมได้ยินบ้านนู้นเขาโวกเวกโวยวายกันครับว่า
เป็นไรลูก
ลูกเขาเป็นโควิดหรือเปล่าครับ ได้ยินว่ามีไข้ตัวร้อนครับ
มาลูกไม่ได้ต้มยาให้เขา
แม่ผมจะได้ไปให้เขา
จ้าจ้าเป็นจ้า
มาเดี๋ยวผมช่วย
ฉันมีผู้ใดซอยลูกข่อยบอก
มาแม่ผม ไปกันครับแม่
ลูก
เอาข่อยยามาให้
ขอบใจหลายๆเด้อไปอย่างเจ้าคือเอามาให้ข่อยละ
พ่อป้าตอนนี้ลูกเจ้าก็ตายพอดี
ลูกได้ยาแล้ว ลูก ลูกกินยาก่อน ตื่นขึ้นมาลูก ลูก พักผ่อนนะลูก
มาข่อยสิบอกสูตรยาให้เจ้า มันสิมี ตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมฟ้าทะลายโจรกระชายเด้อ เจ้าก็ไปต้มให้ลูกเจ้ากินคันลูกเจ้ายังบ่หายดี
ขอบใจเจ้าหลายๆเด้อทั้งๆที่บ้านข่อยก็ดูถูกเจ้าไว้หลายแฮงข่อยเสียใจ
บ่เป็นหยังดอกเฮาคนบ้านเดียวกันเฮาต้อง
ขอบใจเด้อลูกลา
ซอยกันไว้ โอเค
จ้า ลูกวันนี้แม่จะพาหนูไปขอบคุณป้าข้างบ้านนะเพราะเขาเป็นคนช่วยชีวิตหนูไว้
ไปสิคะแม่
ไปลูก สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ดีขึ้นค่ะ
วันนี้ฉันมีผ้าใหม่มาขอบคุณคุณนะคะลูกขอบคุณป้าเขาสิลูก
ขอบคุณนะคะที่ช่วยชีวิตหนู
นี่ค่ะซื้อมาจากออสเตรเลียเลยนะคะ ดีเลยค่ะใส่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่สอนให้ลูกเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่น แต่เป็นฉันซะเองที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกต่อไปนี้ฉันจะสอนให้ลูกเป็นคนดี ของสังคมค่ะ ก่อนกลับฉันก็ยังมีกล้วยจากลูกสาวฉันมาฝากด้วยนะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรามาเป็นดองกันนะ